สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับฟงเกมเมอร์ทีวีกันนะครับ ก็จะมาสอนโหลดเกม นี่นะครับ เกม อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมอ่านชื่อไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ให้เข้าไปในลิงก์ผมนะครับใต้ล่างคลิปนะ นะครับ ก็กดลิงก์แล้วก็ โหลดมานะแป๊บนึงนะครับ นะแป๊บนึงครับอ่ะ ก็ให้คุณ กดไปใต้ลิงก์ผมนะครับอ่ะลิงก์ผม เอากดไปซะครับ อ่ะ เสร็จแล้วให้กดตรงดาวน์โหลดสีฟ้านะครับ กด กดดาวน์โหลดสีฟ้าครับอ่า เป็นรูปดาวน์โหลดลูกศรลง ตอนนี้ผมก็กำลังกินข้าวอยู่ครับ กินลาบแสนอร่อยครับ
กินแล้วแสบเน่าบูด
คุณไม่ต้องมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยครับ อ่ะ แต่ก็กดดาวน์โหลดฟรีนะครับอ่ารอยี่สิบนาทีเนี่ยวินาทีครับอ่ากดเข้าไป ก็รอครับ มันจะเป็นไฟล์ของมันนะแล้วก็ต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์ โปรแกรมแตกไฟล์เดี๋ยวผมค่อย ค่อยให้ดูนะครับ
หางเรือตัวอะไรมา ตัวอะไรวะเนี่ยอุ๊ย คนอินเดียซะด้วย
ก็ให้มันโหลดนะครับ
โอ้โหแม่ไข่
ตอนกันครับ
แม่ไข่เลนทองนะ
ให้มันโหลดไฟล์นี้นะครับ รอมันไปครับ รอมันโหลดไปก่อนอ่าแล้ว ให้มันรอรอไปก่อน อ่าแล้วโปรแกรมที่แตกไฟล์ก็โปรแกรมนี้ครับตามนี้ครับชื่อ โหลดได้ใน Play Store นะครับ ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมทหารจิ๋วนะครับ
จิ๋ว
บอกว่าต้องมาเสือกไงครับ ผมพูดกับเพื่อนนะครับ ยำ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  อร่อยอร่อย
มันเห็นลาบมันมันลาบหรือบัดตกวะ
รอมันไปก่อนนะครับรอให้มันโหลดเสร็จ รอมันไปนะครับ
รู้ยังไงก็คือเฟรม
รอไปก่อนนะเน็ตมันช้า
ช้าโคตรโคตร
ไม่ต้องไปสนใจนะครับ คนที่พูดนะครับไม่ต้องไปสนใจครับ
เออ เบอร์หัวดิ
เอาไปก่อนครับใกล้ละใกล้ละ อ่ะ โหลดเสร็จแล้วไหมครับ อ่ะให้โหลดโปรแกรมนี้มาอ่ะ ก็เข้าไปในโปรแกรมนี้เลยครับแป๊บนึงครับผมขอลบอันนั้นก่อน เกมนี้ก่อน เออก็ตั้งแล้วจะสอนโหลด อ่า แกก็ให้เข้าไปในโปรแกรมนี้นะถ้าโหลดเสร็จแล้วไฟล์ครับโหลดไฟล์เสร็จแล้วก็ให้เข้าไปในโปรแกรมนี้ครับ เอามันโหลดก่อนแป๊บนึงครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้เข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะอ่ะ ให้เข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด แต่ของผม ไม่ เก็บดาวน์โหลด ของคนอื่นเก็บไว้ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะก็เข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไฟล์ดาวน์โหลดก็หาไฟล์ของมันครับ ไฟล์ของมัน ไหนว่าไหนว่า ไฟล์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ไฟล์นี้นะครับเนี่ยนั่นนะไฟล์นี้ครับอ่าก็ให้กดเข้าไปนะครับ กดอันแรกกับกดอันแรกเป็นรูปรูปกระต่าย แล้วก็กดเข้าไปเนี่ยในอันนี้นะครับอันที่สองครับกดเข้าไป อ่า กดเข้าไปมันก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับก็ให้คุณกดค้างที่อันนี้นะครับอันแรก อันที่สองครับอ่าให้กดค้างครับแล้วก็กดตรงนี้ครับกด ตรงกลางครับอันที่สองนั่นแหละครับกดเข้าไปครับ กด กดแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Android แล้วก็ Data นะครับ Data นะครับ แล้วกดตรงรูปกาวเนี่ยกดตรงรูปกาวครับเนี่ยอันนี้ครับอ่ากดครับ ก็รอให้มันวางไฟไปแบบ ไม่ต้องไป <laughs> รอมันครับ รอมัน โหลดไฟล์ก่อน แตกไฟล์เออรอมันแตกไฟล์ มันก็กินลาบเหรอ
เน่เน่เน่อุ้ยอุ้ยชนบ้าน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว แบบรอมันไป อ่ะ พอแตกไฟล์เสร็จก็ไม่ใช่ไหมครับก็กดไปที่อันแรกนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับกด กดไป โอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึง ก็ให้กดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ อ่า กดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ ไปนะครับ ผมขอหาไฟล์นั้นก่อน ไฟล์ที่มันเก็บของคุณอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดครับ อ่า ก็เลื่อน อ่า ก็อันเดิมนะครับ ให้กดเข้าไปที่อันเดิมครับเนี่ย อ่า ให้กดไปครับ กดปุ๊บ กดลูกตาครับ อันแรก กดเข้าไป อันที่สอง แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ อันนี้ครับ ที่มันเป็นรูปเนี่ย เนี่ย กด กดไปครับ กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ครับ Open เปิดนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ อ่า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งครับ อ่า ใครที่โหลดเป็นแล้วก็ ช่างเลยอะ รอมันโหลดไปครับ มันเป็นเกมเสียตังค์ใน Play Store ก็กดเสร็จสิ้นไปครับ อ่า ก็ลองเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าให้ดูนะว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมหลอกนะครับ ก็ ลองเข้าไปครับ เข้าไปครับ บางคนถามเล่นเล่นไม่ได้นะครับ บางคนพูดเล่นไม่ได้หรอก ก็จะมา ให้ดูนะว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่าครับ เอากันครับ อ่ะ มันก็จะรอโหลดครับ ไม่นานมากนะ ทำไมของผมมันนานก็ไม่รู้ ก็นอนไป อ่า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า นี่ครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็โน่นนะครับ ก็เล่นได้ครับ หนึ่งสี่นะครับ มีเล่นได้สองคนด้วยนะครับ อันนี้สอง
Okay.
นี่แหละ
Okay.
ดูว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปที่หน้าจอ ก็ จะรีวิวเลย
Marco. Okay.
อืมก็นี่ครับ ก็เล่นได้จริงไม่ได้หลอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ อืมจัดไปครับ
นะ ไหน
อ่า แล้ววันวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กด subscribe กันด้วยครับ วันนี้ บ๊ายบายครับ